สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota REVO เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการจัดแม็กยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Toyota REVO นะคะ เป็นแม็ก GTR นะคะ ขอบ สิบแปดคูณเก้าจุดห้า ออฟ ยี่สิบห้า ห้ารูร้อยสิบสี่นะคะ เป็นสีดำกึ่งขอบเงานะคะ มาพร้อมยาง Nitto รุ่น เอ็น ที สี่สองศูนย์ SD ไซส์ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้าท่านอื่นนะคะ สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ลายยางสวยมากๆเลยนะคะ ทางร้านนะคะ แถมของแถมครบเซตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตแหวนกันสั่นคาลิปเปอร์นะคะ ค่ะสำหรับ Toyota REVO ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก GTR ขอบ สิบแปดคูณเก้าจุดห้า ออฟ ยี่สิบห้า ห้ารูร้อยสิบสี่นะคะ เป็นสีดำกึ่งขอบเงานะคะ มาพร้อมยาง Nitto รุ่น เอ็น ที สี่สองศูนย์ SD นะคะ ไซส์ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับลูกค้าสายซิ่งนะคะ ช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนที่สำคัญนะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน หกสิบ วันนะคะ พร้อมของแถมให้ลูกค้าครบเซตเลยนะคะน็อตแหวนกันสั่นคาลิปเปอร์นะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota REVO มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ